โอเคก็เหมือนเดิม ฮาร์ทบีทตีแผ่นะครับก็ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็ เรื่องที่1เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของรถไฟนะครับนะรถธรรมดา233กรุงเทพหัวลำโพงสุรินทร์นะครับก็ไปตกรางแถวสถานี โคกกวดถึงภูเขาลาด นะครับนะตอนนี้ก็รถเครื่องจักรปั้นกลเนี่ย น่าจะมาจากนครราชสีมาถ้าผิดขออภัยนะครับนะ กำลังไปดึงขนตู้โดยสารนะครับนะแล้วก็มีการขนถ่ายผู้โดยสารแล้วเรียบร้อยไปยังสถานีปลายทางก็คือกรุงเทพนั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็ สายเหนือเอ้ยโทษขออภัยสายอีสานนะครับว่าจะเป็นรถเร็วรถด่วนหรือพิเศษล่าช้ากันทุกขบวน นะครับนะเพราะว่า ฝนตกด้วยสาเหตุที่รถตกรางเนี่ยก็เพราะว่ามันมีต้นไม้ขวางอยู่นั่นเองนะครับนะไม่รู้ว่าตกรางตรงส่วนไหนนะครับทำขบวนโดยอัลสตอม4208นะครับนะ อันนี้ก็คือเรื่องที่1ที่จะแจ้งให้ทราบเนาะนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดทางได้ นะครับนะก็คาดการณ์นะครับว่าจะเปิดทางตอน 4 ทุ่มตรงโดยประมาณก็ถือว่าไม่กี่ชั่วโมงนะครับนะมันแค่ตกรางนิดเดียวมั้งน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะอันนี้คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2เกี่ยวกับรถไฟฟ้าเหมือนเกี่ยวกับรถไฟเหมือนกันแต่อันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับย้ำเลยว่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนะวันนี้เมื่อตอน 9 โมงเช้าที่ผ่านมา มีเสียงคล้ายระเบิดแล้วก็มีเศษเหล็ก ร่วงลงมานะครับใส่กระจกรถเก๋งรถกระบะเสียหายไป12คันและ ร่วงหล่นลงมาเกือบที่จะโดนรถมอเตอร์ไซค์แล้ว นะครับนะ ผู้โดยสารนี่เต็มเลยนะครับ จากที่เป็นผู้โดยสารใช่ไหมก็กลายเป็นผู้ประสบภัยก็คือต้องลงมาจากรถอะแล้วก็เดินบนราง นะครับนะ ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่ ปิดให้บริการทุกสถานีจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้ นะครับนะก็อันนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกคือล้อหล่นลงมานะครับนะครั้งนี้มีทั้งเสียงระเบิดแล้วก็เศษเหล็กโลหะต่างๆร่วงลงมานะครับนะ โหสายสีเหลืองนี่2ครั้งแล้วนะ สายสีชมพูยังนะครับ สายสีชมพูก็เหมือนสายสีเหลืองนั่นแหละนะครับเหมือนกันโมโนเรลเหมือนกันนะครับนะที่หลังเนี่ยนะครับเวลาที่จะให้บริการรถไฟฟ้าเนี่ย หัดตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะครับนะ เมื่อรถไฟเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยตามพื้นตามบนทางยกระดับอะไรเนี่ย ก็ต้องมีการเช็คความเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนะ หมายถึงว่าแบบว่าถ้าจะเปิดแบบว่าให้บริการจริงๆเนี่ยก็คือหลังเที่ยงคืนอะไรก็ว่าไปเนาะตรวจสอบให้ดีซ่อมแซมให้ดีนะสายสีเหลือง2ครั้งแล้วสายสีชมพูไม่เคยดีแล้วครับอย่าให้เกิดกับสายสีชมพูเลยนะครับนะสายสีเหลืองนี่โดนไป2ครั้งแล้วนะตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปแจ้งความกันที่สน.เรียบร้อยนะครับนะ อันนี้คือเรื่องที่2นะครับนะแม่2เรื่องแรกก็เกี่ยวกับรถไฟเลยนะครับ เรื่องที่3เนาะ อันนี้ผมจะมา ย้อนรอยเหตุการณ์ที่ แจ็คแป๊บโฮเนี่ยยูทูบเบอร์ชื่อดังกับพี่เมลารัชดานะครับว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก่อนที่พวกพี่เขาเนี่ยจะต่อยกันนะครับจุดเริ่มต้นมันมายังไงอะไรยังไงนะครับฟังผมให้ดีนะอันนี้ความคิดผมเองนะครับ ผมไปดูคลิปหนึ่งนะครับนะขายลูกชิ้น1วันนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท้ายๆคลิปนะครับไม่ถึงท้ายแต่ว่าประมาณท้ายคลิปนะ ประมาณเวทีที่9ไม่ก็10เนี่ยนะครับนะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อ่ะพี่แจ็คแป๊บโฮเขาก็ไปขายลูกชิ้นเนาะแล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นซอยนะครับมีร้านค้าอื่นๆด้วยแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านของพี่เมลารัชดานะครับนะก็ ระหว่างที่เขากำลังขายอยู่เนี่ยนะครับ พี่เมลายก็เดินออกมานะครับแล้วมีการขโมยตังค์จากพี่แป๊บโฮด้วยไอ้สิ่งที่พี่เขาขายเนี่ยเขาเอาใส่ในกระเป๋าเสื้อนะครับพี่เมลายเขาหยิบเลยแล้วเขาเหมือนถามเด็กนักเรียนคนนึงว่าเอาอะไรเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ และพี่แจ็คก็ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะว่า character เขาเป็นไงเขาแบบว่า ร้องไห้เสียใจแต่ไม่ได้ร้องแบบร้องไห้จริงๆอ่ะคือแบบเศร้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขี่รถออกมานะครับ จังหวะที่ขี่รถออกมาเนี่ยนะครับพี่เมลายเนี่ยเขาพูดเลยว่ามึงอย่ามานี่อีกนะครับ นี่แหละผมว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริงๆสำหรับผมนะท่านผู้ชมคนอื่นคิดไงผมไม่รู้แต่นี่คือสำหรับผม และล่าสุดเนี่ยนะครับหลายวันแล้วนะครับนะก็ ไป งานแข่งรถที่ระยองนะครับนะก็ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับนะพี่เมลายเนี่ย ไปพังรถพี่แจ๊ดแป๊บโฮก่อนก็คือไปรื้ออะไรหมดทุกส่วนเลยนะครับนะแล้วทีนี้เนี่ยถึงตาที่พี่แจ๊ดเขาคืนบ้างก็คือไปถล่มร้านเสื้อที่พี่เขาขายนะครับมีพี่ผู้หญิงนั่งอยู่2คนเนาะนะครับ ก็เลยเป็นเหตุการณ์บานปลายนะครับนะพี่เมลายเนี่ยก็เลยเข้ามาต่อยพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับ แต่พี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขาเป็นนักมวยอยู่แล้วนะครับอดีตแล้วกันอดีตเขาเนี่ย เคยต่อยมวยนะครับเขามีทักษะติดตัวมาเขาก็เลยแบบว่าสวนไปนะครับแล้วก็เป็นที่มาของคำว่าเปิดก่อนได้บูดนะครับนะและแถมนะครับแถมยังผลักเมียพี่แจ๊ดด้วย นะครับพี่แจ็คแป๊บโฮนะขออภัยนะครับ ผลักเมียพี่แจ็คแป๊บโฮด้วยนะครับคือผมรู้นะตอนนี้พี่เขาท้องอยู่หรือเปล่าท้องคนที่สองนะครับนะแต่สิ่งที่พี่เมลายทำเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมนะครับนะมึงอะไปเปิดเขาก่อนนะครับและเขาสวนมาเป็นไงมึงก็แบบโอ้หลบหลบอะไรอย่างงี้ มึงรู้จักพี่แจ็คแป๊บโฮน้อยไปนะครับ เวลาเขามีเรื่องอ่ะเขาต่อยมวยเขาเคยต่อยมวยเขาเคยเรียนต่อยมวยมาเขาเอาตัวรอดได้หมดนะครับนะ ก็ไปแจ้งความที่สน.นะครับมีการพูดคุยอะไรกันเรียบร้อยแต่ทว่า หลังจากที่ออกมาจากสน.แล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องมันยังไม่จบง่ายๆนะครับมีการโพสต์เฟซด่ากันไปด่ากันมานะครับนะ นี่แหละครับจากจุดเริ่มต้นมาสู่จุดที่เหมือนจะจบแต่ไม่จบ นะครับนะ ตอนนี้พี่เขาสองคนก็ ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ เขาไม่อยากจะยุ่งอ่ะนะครับนะ คือ คนไทยสมัยเนี้ยไม่เป็นอย่างนี้กันหมดแหละหาเรื่องไปทั่วเนาะนะครับนะไม่ได้ว่าทุกคนหรอกว่าแค่บางคนเนาะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเยอะมาก นะครับนะ แก๊งอะไรอะทะลุถุงอะไรอะหู เยอะอะ แก๊งโจอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะ ก็นั่นแหละครับนะนี่คือเรื่องที่3ที่ ทำไมถึงเกิดเรื่องที่พี่แจ็คแป๊บโฮ vs พี่เมลายรัชดานี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริงๆสำหรับผมนะ ก็มาจากคลิปขายลูกชิ้น1วันนะครับช่วงท้ายๆนะ ลงไป search หาดูได้เลยมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่พี่เมลายเนี่ยเขาเดินออกมากับเพื่อนนะครับนะมาอยู่ล้อมรถพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับนะแล้วก็แบบว่าขโมยตังค์ด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าได้คืนหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่เหมือนขโมยตังค์พี่แจ็คแป๊บโฮไปเพราะว่าเขาใส่อยู่ในกระเป๋านะครับ และเขาออกมาเนี่ยเขาก็พูดพี่เมลายเขาพูดว่ามึงอย่ามานิ่งนะผมว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริงๆนะครับที่ทำให้สองคนเนี้ยเกิดมีเรื่องกันทะเลาะกัน ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนะมันไม่ใช่คอนเทนต์หรอก ถ้าเกิดว่ามันเป็นคอนเทนต์จริงๆมันต้องมีเบื้องหลังถูกไหมว่าแบบพี่เมลายผมจะแกล้งพี่ทำแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ใช่คอนเทนต์นะมันไม่ได้แบบว่าไปเตรียมกันไม่ใช่มันคือเรื่องจริง นะครับนะมันคือเรื่องจริงเจ็บจริงทั้งคู่นะครับ พี่แจ็คแป๊บโฮก็โดนไปหลายจุดเหมือนกันนะตรงมือตรงคอตรงไอ้ตัวเขาเนี่ยนะครับ นะครับ ก็คือมีคนห้ามไว้นะครับ ก็ เป็นผู้ชายเนาะอย่าทำตัวแบบนี้เลยพี่นะ ที่ผมเอามาพูดเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าผู้ชายสมัยเนี้ยมันเก่งขึ้นทุกวันนะครับนะผู้หญิงเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผู้ชายเนี่ยมีแรงมากกว่าผู้หญิงตั้งเยอะแล้วคือมึงไปผลักพี่เมียพี่แจ็คแป๊บโฮอ่ะมันไม่สมควรทำนะ มึงบอกว่ามึงไม่ได้ตั้งใจอ่ะทั้งที่มึงตั้งใจเฮีย แล้วมึงจะตบเขาอีกเหรอมึงเป็นผู้ชายนะไอ้เฮียมึงไม่ใช่เพศเดียวกันไม่ใช่ผู้หญิง นะมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเลยนะ แค่มีเรื่องกับพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยก็ปวดหัวอยู่แล้วมึงยังจะไปเอาเมียเขาอีกเหรอนะเขาก็มีลูกที่เขาต้องดูแลนะพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขามีลูกมีเมียหมดแล้ว นะครับนะ ผมจะบอกอะไรให้นะเมียพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยคบมาตั้งแต่ช่วงเรียนนะจนตอนนี้เขามีลูกหนึ่งคนนะครับนะไม่รู้ว่า ท้องหรือเปล่านะครับนะแต่รู้สึกว่าเหมือนน่าจะท้องอยู่นะครับนะไม่รู้ท้องได้กี่เดือนเนาะนะครับ อันนี้คือเรื่องที่3นะครับ เรื่องถัดไปนะครับเรื่องที่4อีกแล้ว นะครับต้องใช้คำนี้อีกแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนเด็กป.2 โยนลงแมวลงมาจากตึกนะครับเอาดินยัดปากเสียชีวิต เตะโยนเล่นนะครับ มาครั้งนี้ล่าสุดเป็นป้าข้างบ้านแล้วกันนะครับนะแบบว่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่า ทารุณแมวแล้วกันนะครับจนเสียชีวิต เนาะหักคอแมวนะครับนะ หักคอแมวแมวยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่แมวตัวใหญ่นะแมวมันยังตัวเล็กอยู่นะครับนะหักคอน้องเขาเสียชีวิตคามือเขาเลย ไม่ใช่คามือนะครับตายที่พื้นเลยนะครับก็คือตายคามือนี่แหละแต่ว่าเอาปล่อยลงพื้นเนาะ จิตใจมึงอำมหิตมากนะนี่มึงเป็นป้าหรือว่ามืออายุ50-60แล้วอ่ะมึงทำกับสัตว์ได้ไงอ่ะ อย่างผมเนี่ยอ่ะบางทีก็ตบมันมั่งแต่ไม่อยากตบแรงเนาะเพราะมันยังเล็กอยู่บางทีก็สะบัดอะไรอย่างนี้ นะครับนะสะบัดมือไม่ได้ตี เนาะนะครับ บางทีอ่ะการตีการเตะสัตว์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำเนาะ แต่ว่าบางทีเรา ขอโทษนะบางทีเราอารมณ์ชั่ววูบอะเนาะ เราก็แบบเตะมันมั่งสั่งสอนมันมั่งแต่หมาบางตัวดีตรงที่ว่ามันไม่ดุนะมันน่ารักนะครับนะก็คือแบบไม่เห่าคนเลยนะ มันแบบว่าอ่ะแบบสมมุติว่าผมเรียกมันมาเนี่ยมันก็จะแบบว่า เฮ้ยแบบดมดมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบกระดิกหางแบบเรียกมัน อย่างเงี้ย นะครับนะเรียกมันประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย นะครับนะ เรียกมันแบบว่าอะไรอ่ะมันชื่อว่าต้นไม้น้ำอะไรก็ว่าไปนะครับนะ อันนี้คือเรื่องที่4เนาะนะครับ เรื่องที่5นะครับก็ บ้านผมเองนะครับเมื่อวานนี้นะครับนะ เกิดเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่หาดสะเหลา นะครับนะหาดสะเหลาก็อยู่ทางไปเก้าเลี้ยวนั่นแหละนะครับนะก็ เด็กคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะครับก็ช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่นะครับนะช่วงปิดเทอมเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าเด็กจมน้ำมากที่สุดในประเทศไทย นะครับย้ำว่าในประเทศไทยนะครับนะ และไม่รู้ว่าติดอันดับที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดหรือเปล่า นะครับเนาะ ก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย ขอให้ดวงวิญญาณของน้องเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดี ชาติหน้าเกิดมาเรามาเจอกันใหม่ได้เราเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้พี่ไม่ถือโกรธพี่ไม่อยาก อะไรอะไม่อยากจองเวรกับใคร นะ อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำเองเนาะเองจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะนะครับ เรื่องถัดไปของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีต่อคลิป2เลยทีเดียวนะครับ เรื่องถัดไปอันนี้เกิดขึ้นที่นครสวรรค์เหมือนกันบ้านเกิดผมเองนะครับ เกิดขึ้น น่าจะวันเดียวกันนะครับนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการไปพบศพนะครับนะคือชื่อพี่บิ๊กอายุ21ปีเนาะ คือพี่บิ๊กเขาเนี่ยเขาจะเดินทางจากนครสวรรค์เนี่ยไปปทุมธานีนะครับนะ แล้วเหมือนกับว่าทางเพื่อนทางครอบครัวเนี่ยติดต่อพี่เขาไม่ได้ เนาะนะครับทีนี้เนี่ย เมื่อวานมั้งน่าจะเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานวันเดียวกับที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตเลยนะครับไปเจอร่างพี่บิ๊กลอยอยู่ในน้ำอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นทางอย่างเงี้ยและตรงนี้มันเป็นถนนนะครับน้ำมันไหลอยู่นี่ถนนมันอยู่ฝั่งนี้ นะครับ เนาะแล้ว พบศพพี่บิ๊กเนี่ยนะครับนะประสบอุบัติเหตุนะครับนะ ประสบอุบัติเหตุนะครับนะเสียชีวิตเลยก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย นะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อในคลิปที่2นะเรื่องมันเยอะมากวันนี้